ประวัติศาสตร์ต้องจารึกเนย์มาร์จูเนียร์กลายเป็นนักเตะที่ยิงประตูสูงที่สุดตลอดกาลให้กับทีมชาติบราซิล ตอนนี้แซงหน้าเปเล่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับทีมชาติบราซิลครับลงเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นัดแรกครับพบกับทางทีมอย่างโบลิเวียครับปรากฏว่าเกมนี้ครับบราซิลก็เหนือชั้นกว่าเยอะมากครับก็ถล่มเอาชนะโบลิเวียไป 5-1 ครับและแน่นอนแหละครับพระเอกของเกมนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเนย์มาร์จูเนียร์ครับยิงคนเดียว 2 ประตูครับโดยยิงประตูที่ 4 และก็ประตูที่ 5 ให้กับทีมชาติบราซิล และยังทำ1แอสซิสต์ให้กับทีมได้อีกด้วยนะครับนั่นทำให้เกมนี้ครับบราซิลเอาชนะโบลิเวียไป 5-1 เนย์มาร์สุดยอดครับ และแน่นอนแหละครับหลังจากการยิง 2 ประตูได้ในเกมนี้ของเนย์มาร์จูเนียร์นะครับตอนนี้สถิติในการยิงให้กับทีมชาติบราซิลเนย์มาร์จูเนียร์ยิงไปแล้ว 79 ประตู ตอนนี้แซงหน้าสถิติสูงสุดตลอดกาลของเปเล่ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเปเล่ทำไป 77 ประตูด้วยกันครับ และนี่แหละครับก็คือตัวเลขทั้งหมดครับเนย์มาร์จูเนียร์ในการลงเล่นให้กับทีมชาติบราซิลครับ 125 นัดซัดไป 79 ประตู และทำอีก 57 แอสซิสต์เป็นผลงานที่โคตรสุดยอดไปเลยครับสำหรับทางเนย์มาร์จูเนียร์ครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเนย์มาร์จูเนียร์นะครับหลังจากที่กลายเป็นนักเตะที่ยิงประตูสูงสุดตลอดกาลให้กับทีมชาติบราซิลนะครับสำหรับผมแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้แชมป์โลกกับทีมชาติบราซิลแต่เนย์มาร์จูเนียร์ก็เป็นนักเตะที่เท่ที่สุดในทีมชาติบราซิลเท่าที่ผมเคยดูมาครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยหน่อยครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ